สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นคลิปพลังงานของ เนื้อคู่นะคะ คู่บารมี คู่แท้ คู่ชีวิตของชาวราศีเมถุนนะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ขอพลังงานนะคะ ชาว ราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน เรามาดูกันค่ะ คู่แท้ คู่บุญบารมี คู่ชีวิตของชาวราศีเมถุนค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนนะคะ คู่บุญบารมี คู่ชีวิตของคุณ สองดาบ คู่แท้ คู่ชีวิตของชาวราศีเมถุนค่ะ อัศวินถ้วย คู่บุญบารมี ชาวราศีเมถุนนะคะ Queen of Water หรือว่า Queen of Cups นะคะ คู่บุญ คู่บารมีของชาวราศีเมถุน ห้าถ้วย The World ค่ะ ว้าว สวยงามนะคะ คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมถุนค่ะ Release นะคะ หมายเลขสิบสาม คู่บุญคู่บารมีชาวราศีเมถุน เจ็ดเหรียญ สามเหรียญค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนคู่ของคุณนะคะ เอ่อ เป็น เป็นคนที่ น่ารัก นะคะ จิตใจดี มีเสน่ห์ อบอุ่น อ่อนโยน แล้วก็โรแมนติก มีความอ่อนหวานนะคะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ เขาเรียกว่ามีความมี nature เป็นความเป็นธรรมชาติ ตอน คือเขาเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่ถ้าคุณได้เจอกับเขาอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่ ที่ทำให้เขา ทำให้เขาได้ ได้ค้นหาอะไรในตัวตนของเขาเจอนะคะ ได้ค้นหา ได้นำทางแสงสว่างให้แก่กันและกัน เพราะว่าขึ้นเป็นสองดาบนะคะ คุณจะทำให้เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น จากที่เคยลังเล จากที่เคยมีความรู้สึกของความหวั่นไหว หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเป็นคนโรแมนติกค่ะ มีจิตใจดี อบอุ่น อ่อนหวาน แล้วก็โรแมนติก มีเสน่ห์นะคะ เป็นหนุ่มใหญ่ คือเขาเรียกหนุ่มใหญ่หมายถึงว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ หรือว่ามีความแตกต่างกันกับคุณ แต่งตัวดี มีไลฟ์สไตล์ มีความทันสมัยนะคะ เป็นคนที่จิต จิตใจดี อบ อบอุ่น อบอ้อมอารี และเป็นคนดี nature ธรรมชาติเป็นคนดีมากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เข้าใจนะคะ เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้เป็นอย่างดี รับฟังนะคะ บุคคลอื่นนะคะ เป็นคนเงียบเรียบร้อยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่สนุกสนานใน ในตัวเอง เป็นคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจมาในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ชีวิตความรักของเขาไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มีความเสียใจในชีวิตของเขาไม่ว่า คือเขามีแต่ความเสียใจมากๆกับบุคคลรอบข้างนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนที่ เอ่อ เก็บอารมณ์บางสิ่งบางอย่างในตัวเองได้ดีมากๆ เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็คิดมากนะคะ แต่เป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณเหลือเกิน อาจจะอยู่ไกลจาก ไกลกับคุณคนละซีกโลกเลยนะคะ เป็นคนที่คุณคุ้นเคยแล้วรู้สึกมีความผูกพันในอดีตชาติที่ผ่านมาค่ะนะคะ เขาเป็นคนมีรสนิยมแบบ คือเขาเป็นคนที่ช้านิ่งๆนะคะ มีอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีความอดทน มีความหนักแน่น มีความใจเย็น ดูเฉยๆ นิ่งๆ ดูไม่รู้สึกอะไร แต่เป็นคนที่เข้าใจนะคะ ธรรมชาติเข้าใจแห่งการรอคอย มันเป็น เอ่อ รีลิส เกิดขึ้นเป็นหมายเลข ยี่สิบเอ็ด หมายเลข ยี่สิบสาม มันหมายถึงว่าคุณและเขา เป็นการเริ่มต้นกับการกำเนิดเกิดใหม่ของความรักคู่รักที่มีความผูกพันและมีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ตามนะคะ เขาเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิต เขาเป็นคนที่มีความจริงจัง เขาเป็นคนที่มีรายละเอียดนะคะ รายละเอียดละเมียดละไมในชีวิตของตัวเอง เหมือนกับว่าคู่ของคุณมาสอนให้คุณเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมากขึ้น พัฒนาผลักดันให้คุณได้เติบโตแล้วก็ไปได้ไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิต หรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะ คนนี้เข้ามาสอนให้คุณได้ เปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวคุณเอง คือเขามาผลักดันให้เป็นอะไรบางสิ่งอย่างสะท้อน ให้คุณได้เข้มแข็งมากขึ้น เติบโตมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นนักวิศวกร อาจจะเป็นผู้นำ ผู้บริหาร หรือว่าระดับผู้นำนะคะ วิศวกร วิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน ความคิด มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน หรือว่าเป็นคนที่ทำงานแบบการ create การสร้างสรรค์ ใช้ความคิด ใช้การดีไซน์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกได้ดีมากๆนะคะ และเป็นคนที่อาจจะชอบ อาจจะทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะ ทำงานออนไลน์หรือว่าทำงานอิสระนะคะ หรือว่า เอ่อ งานของเขาเกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรแบบนี้ หรือว่างานบางสิ่งบางอย่าง การโยกย้ายบางอย่าง หรือว่าการเปลี่ยนแปลง หรือว่างานของเขาได้ทำให้คุณและเขาได้พบเจอกันนะคะ คุณและเขามีความทรงจำอบอุ่นด้วยกัน คุณและเขาเคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมานะคะ ได้กลับมาพบเจอกัน พลังงานชาวราศีเมถุนคุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้ แต่อยู่ในห้วงของการตัดสินใจหรือว่าการเริ่มต้นในความสัมพันธ์กันนะคะ เขาเขามีความโรแมนติกแบบไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะคะ ออกจะดูเจ้าชู้ดูคาสโนวานะคะ แต่คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกันนะคะ ลุคความเป็นสุภาพบุรุษ ลุคความเป็นสุภาพสตรีมันมีอะไรที่คล้ายแล้วก็เหมือนกันนะคะ เขาอาจจะดูดูเป็นคนที่ดู special ดูพิเศษ ดูมีเสน่ห์ต่อบุคคลรอบข้าง แต่เขาคนนี้ค่ะบอกเลยว่าถ้า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วจะโรแมนติกกับคุณ จะเป็นคู่เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะ คุณและเขาจะได้คุณอาจจะเจอเขาแบบในงานสังสรรค์ หรือว่างานปาร์ตี้ หรือว่าเพื่อนแนะนำ หรือว่าองค์กรอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนผ่านอะไรในชีวิตที่มันยิ่งใหญ่ นะคะ ทำให้เจอกับเขา หรือมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวและได้พบเจอกันก็ได้นะคะ เขาคนนี้ชอบอิสระนะคะ ชอบอิสระ ชอบความเสรี ไม่ชอบอยู่ภายใต้กดดันนะคะ การแต่งตัวของเขาดูเรียบๆ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ถูกใจ ถูกชะตา ต้องตาต้องใจเหลือเกิน เขาเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนแล้ว แต่เขาก็เป็นคนที่มีความเซนซิทีฟอ่อนไหวในเรื่องราวของความรักค่ะ มี intuition สัญชาตญาณในตัวตนของเขานะคะ ได้เขาได้ดีมากๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอาจจะมีความรู้สึกของการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างบางอย่างของกันและกันได้นะคะ ดูเขาเป็นคนที่ชอบท้าทาย ดูเขาเป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถนะคะ อาจจะชอบ เอ่อ อาจจะมีงานหลายงาน อาจจะมีงานจ็อบงานอดิเรกแบบนี้ หรือว่างานของเขาเกี่ยวกับการลงมือทำการโฟกัส แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวเองนะคะ อาจจะชอบ เอ่อ อาจจะจัดดอกไม้เป็น ทำอาหารเป็น หรือว่าทำอะไรไม่เป็นเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เหมือนอารมณ์เหมือนแม่ศรีเรือน หรือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ดูแลครอบครัว take care ได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูไลฟ์สไตล์ทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ แต่เขาเป็นคนที่ยึดหลักการของ ของทุกอย่างที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ คือเป็นคนที่มีความอดทนสูง หนักแน่น อดใจรอกับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการ เอ่อ ชอบอยู่ในที่เงียบๆนะคะ อยู่ในสวน อยู่ในไร่แบบนี้ก็ได้นะคะ คือทำงานแบบเขาชอบชีวิตที่อิสระ ชอบเสรี ไม่ชอบอยู่ภายใต้กดดันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการค้นหาตัวเองนะคะ ในช่วงที่คุณเจอเขาแล้วอยู่ๆ คุณก็เข้าไปทำให้เขารู้สึกว่าได้ค้นหาตัวเองเจอก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณและเขาคุ้นเคย มีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ จำกันได้นะคะ รู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคยนะคะ คุณทำให้เขาตั้งหลักนะคะ ต่างคนต่างเจอกันแล้วเหมือนกับเป็นการตั้งหลักของกันและกันในความรู้สึกหรือว่า เอ่อ บางอย่าง energy บางอย่างภายในจิตใจของตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นการ จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต แล้วก็ได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ บอกเลยว่าคนนี้ดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจกับเขาคนนี้ด้วยความมีไลฟ์สไตล์ของความดูเท่ ดูอบอุ่น แต่งตัวก็ดี ภาพลักษณ์ก็ดีนะคะ อ่า อะไรก็ถูกสเปค ถูกหัวใจที่ใช่เหลือเกิน เขาต้องมีคนที่ชื่นชอบเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ดูเจ้าชู้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ ด้วยความแตกต่าง ด้วยการที่เจอกันแล้วมันอาจจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์แบบ เป็นผู้ใหญ่หรือว่ามันรวดเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนก็อาจจะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ไปอย่างช้าๆ ไปอย่างการรดน้ำพรวนดิน ไปอย่างการใส่ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้พบ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ คือเป็นคู่ชีวิตที่มาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน สร้างงานด้วยกันนะคะ สร้างอะไรด้วยกัน มี challenge อะไรบางสิ่งระหว่าง ระหว่างคุณและเขานะคะ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่น มีความเก่ง มีความสามารถเรื่องของการงานนะคะ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ support ตัวเองได้ในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วเป็นคนที่มีความสง่างามนะคะ สง่างามในตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูเซ็กซี่นะคะ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ก็จะมีอารมณ์ของความขี้งอนบ้าง ความใจร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ ที่คนนี้แสดงให้คุณได้รู้นะคะ ชอบอะไรที่แตกต่างนะคะ คนคนนี้ชอบอะไรที่แตกต่างดูไม่เหมือนใคร มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่นนะคะ บางทีแต่งแล้วก็ดูลุคว้าว ดูทึ่งมากๆนะคะ ถ้าไม่แต่งตัวก็ดูสมถะชิลๆสบายๆมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ เขาคนนี้ การมาของเขามันทำให้คุณได้พบเจอกับเขาก็ได้เช่นกันนะคะ เขาอาจจะเดินทางมาไกล เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้อง ต้องมาตรง ตรงนั้น แล้วได้เจอคุณอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่ารู้จักกันออนไลน์ก็ได้นะคะ และ คุณกับเขาอาจจะ มีเพื่อนร่วมกันนะคะ ได้ทำงานร่วมกันหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ และด้วยบางอย่างนะคะ คุณกับเขาโคจรมาพบเจอกันบางคนอยู่แถบยุโรปเลยทีเดียวที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ หรือว่าอยู่ไกลคนละซีกโลกอย่างที่บอก แล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ อาจจะมีระยะทางความห่างไกลหรือความแตกต่างเกิดขึ้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างต้องเบรก ต้องหยุดสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าต้องชะลอความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น นะคะ ด้วย เธอคนนี้ คุณอาจจะไปเจอเขาในช่วงเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่โฟกัสกับ กับตัวเองนะคะ เขา จะเป็นคนที่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความ ความมีเสน่ห์ มีความรู้สึกที่พิเศษกับเขาคนนี้มากๆ มันมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ระหว่างคุณและเขามันรู้สึกแปลกนะคะ รู้สึกไม่เหมือนใครกับเขาคนนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องอะไรของเขา คือเขาจะมาแบบที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นการเทคแคร์ การดูแลคุณเดทแรกเดทสอง แล้วก็เดทสามนะคะ และมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องรู้สึกว่าต่างคนต่างกังวลความกลัวความเจ็บเสียใจอย่างที่ผ่านมานั่นเองนะคะ มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อน มันเป็นการกำเนิดเกิดใหม่กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคู่บุญบารมีที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆเหลือเกิน เพราะว่าบางท่านบางคู่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นอายุกันก็ตามนะคะ แล้วก็เชื้อชาติด้วยเช่นกันนะคะ เขาเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ด้วยความ เอ่อ ด้วย ด้วยพลังงานของคู่ของชาวราศีเมถุน เขาเป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักก็คือรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนในการที่จะดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะ คือเป็นคนที่เอาใจใส่คนรัก เป็นคนที่ดูแลคนรัก ถ้าอะไรใหม่ๆแรกๆอาจจะดูยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนกับว่ายังกล้าๆกลัวๆว่าใช่ไม่ใช่ แต่ว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์บอกเลยว่าคนคนนี้พร้อมที่จะดูแลคุณตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เขาเรียกว่า คือต่างคนต่างดูแลกันได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะผู้หญิงก็อาจทำอาหารนะคะ เตรียมอะไรให้สามีอะไรแบบนี้เช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะแบบ ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่าง หรือว่าจะมาสร้างธุรกิจหุ้นส่วนอะไรด้วยกันนะคะ ในอนาคตนั่นเองนะคะ และเธอคนนั้น เอ่อ เธอคนนั้นหรือเขาคนนั้นเป็นคนที่มีความอดทน หนักแน่นนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะ และเป็นคนที่ยึดหลักความเป็นจริงด้วย และก็ไม่เอาความรู้สึกมาเล่นๆกับอะไรชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ดูเป็นคนที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ รักเดียวใจเดียว นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ ชอบทะเล ชอบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบมีชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แล้วก็บางทีการรับฟังอะไรมากๆของเขา มันทำให้ บางที คือเข้าใจผู้ผู้อื่นให้คำแนะนำบุคคลอื่นเรื่องของความรักได้ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะว่าเคยเจ็บแล้วก็เคยเสียใจมาก่อนนั่นเองนะคะ อาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆกับเขาคนนี้ แต่พอเจอเรื่องของความรักมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสงสัยในตัวเขาว่า เอ๊ะ ทำไมเขาดู ดูไม่แสดงออกความรู้สึกอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าความ ความเก็บอารมณ์ของความกลัวเสียใจนะคะ ด้วย ด้วย ด้วยเธอหรือเขาคนนั้นเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่ ที่ ต้องการมองหาความ ความรักความสัมพันธ์แบบจริงจังจริงๆนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานเดินทางบ่อยๆก็ได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานอิสระนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดู Romance Angels ค่ะ ของชาวราศีเมถุน Love yourself first คู่ของคุณเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน แล้วก็เขาเป็นคนที่จริงจังในความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานคุณขอไว้ engagement นะคะ deception คุณอาจจะเจอคู่ที่เป็น Knight of Cups อัศวินถ้วย ที่เขาชอบเซอร์ไพรส์ ที่เขาชอบทำอะไรที่เซอร์ไพรส์ หรือว่าชอบเหมือนกับดูใจนะคะ คนรักนะคะว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไง หรือในระหว่างทางคุณมีใครที่เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคู่ที่เขาดูมีความมีเสน่ห์อบอุ่น ฉลาดที่จะเข้าใจคุณ ฉลาดที่จะทำยังไงให้คุณคิดถึงแล้วก็รอคอยเขานะคะ engagement ค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าชาวราศีเมถุนเจอแล้ว มันถึงขั้นในเรื่องของการที่จะได้มั่นหมาย หรือว่าวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าโคจรกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจระหว่างทาง หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องนิ่งต้องหยุดไปนะคะ deception นะคะ ใครที่ยังไม่เจอชาวราศีเมถุนอาจจะมีใครเข้ามาเป็นตัวหลอกให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้หรือเปล่า หรือเขาคนนี้เป็นคนที่ชอบแบบ เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดดีเทลนะคะ กับคนคนนั้นได้เป็นอย่างดี ชอบดูว่า เอ๊ะ เธอจะแอบทำร้ายฉันไหม เธอจะมีใครหรือเปล่า อารมณ์เหมือนกับว่าหวาดระแวงหรือระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นั่นเอง เป็นเหมือนกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็เป็นแบบนั้นว่า เอ๊ะ เขาจะแอบคุยกับใครไหม เขาจะแอบทำอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นการแอบทำหรือว่าการเซอร์ไพรส์มันก็ต้องเป็น เป็นไปในทางที่ดี แต่ถ้าแอบทำแล้วมีบุคคลที่สามค่ะ เชื่อมั่นไว้เสมอนะคะ ชาวราศีเมถุนว่าคนที่ไม่ใช่ ถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นคือคู่ที่เป็น toxic หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ถ้าตอนนี้คุณกำลังลังเลกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมาชมคลิปนี้ คู่บุญบารมีของคุณจริงๆ ต้องไปถึงขั้นการแต่งงานมั่นหมายนะคะ แล้วก็เป็นไปตามประเพณีตามตามความรักคู่แท้คู่บุญบารมีที่ควรที่จะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่ในระหว่างทางที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ที่ทำให้คุณลังเล บอกเลยว่าคุณจะได้ตัดจบ และคุณจะต้องตัดจบจริงๆ เพื่อที่จะได้พบเจออัศวินถ้วย ซึ่งมาด้วยความรักที่ความรักแบบโรแมนติกจริงๆ ที่เป็น The World ของคุณจริงๆนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอใครที่เขาเป็นความรักที่มั่นคงแบบผู้ใหญ่ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเอ่อเล่นๆมาๆไปๆ แต่มีเรื่องของความกุ๊กกิ๊กน่ารักโรแมนติก แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ว่าต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัว ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้ยามห่างไกล แม้ยามมีประเด็นอะไรก็ตามนะคะ เชื่อมั่นของกันและกัน แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์กันและกัน เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับเหมือนกับการปลูกต้นไม้ ปลูกเหรียญเหรียญนี้ให้สู่ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งในความรักนั่นเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเฉยๆนิ่งๆแต่มั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ สามเหรียญมันคือมันเหมือนกับว่าถ้าอยู่ในถ้าเจอแล้วแล้วได้ ศึกษาเรียนรู้กันใจ เอ่อ เรียนรู้ใจกันนานแล้วนะคะ เป็นปีขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะได้ถึงเวลาที่ได้วางแผนอนาคตร่วมกันหรือว่ามั่นหมายกันนั่นเอง เพราะว่า engagement ขึ้นนะคะ ขึ้นในเรื่องของการมั่นหมายจองไว้ก่อน จับจองแล้ว เพราะฉะนั้น มันมีเรื่องของ soul connection หรือจิตวิญญาณอยู่ตรงนี้ว่า ในระหว่างทางที่มีการตัดสินใจหรือว่ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ และมีการห่างออกไปอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันเหกลับ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีใครเข้ามาแทรกอะไรก็ตามแต่ หรืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังจะดูว่า เอ๊ะ คุณคือคนที่ใช่ของเขาจริงไหม หรือว่าคุณกำลังดูเขากันแน่ๆ แล้วมีใครเข้ามาแทรกแซง มันอาจจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือว่าอาจจะคุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่อาจจะมีใครเข้ามา มันอาจจะเป็นจุด จุดที่คุณรู้สึกว่า คุณได้ตัดสินใจว่ารอเขาจริงๆก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าบางอย่างมันจะมีใครเข้ามาพิสูจน์ให้คุณ เอ่อ พิสูจน์ให้คุณหรือว่า มัน มันคือการพิสูจน์นะคะ พิสูจน์ว่า พิสูจน์จาก ดี วาย พิสูจน์จาก นางฟ้าว่า คุณจะตั้งมั่นตั้งตารอกับคนที่เป็น soul connection ของคุณจริงๆหรือเปล่า กับคู่บุญบารมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องของการแทรกแซงกันเกิดขึ้นมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ไม่รอหรือเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามีความสุข มีความสงบภายในใจกับคู่คู่คู่แท้ของคุณ คุณจะรู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเอง ว่าการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตความรักของคุณกำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะคะ คนที่ใช่ยังไงก็จะใช่จะหวนกลับมาอีกครั้ง มันจะไม่มีการลังเลเกิดขึ้นด้วยสัญชาตญาณความรู้สึก แล้วก็ไกด์จาก ดี วาย นั่นเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆ ถ้าคุณยังไม่เจอ เพราะว่าถ้าคุณกำลังตัดสินใจที่จะเป็นโสดอีกครั้งหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะว่าคู่บุญบารมีที่แท้จริงรอคุณอยู่ค่ะ แต่ถ้าเจอแล้วคู่ที่ใช่ยังไงก็จะใช่ จะมีสัญชาตญาณบอกคุณจากจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ ว่าเขารอคุณอยู่แล้วคุณก็รอเขาเช่นกัน แต่ถ้าไม่ใช่สุดท้ายคุณจะได้ตัดจบไปอย่างแน่นอน เพราะไม่มีใครอยากเจ็บปวดเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าอยู่เป็นโสดก็มีความสุขมากๆ ร่ำรวยมั่งคั่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือชาวราศีเมถุนจงเชื่อค่ะ ว่าคนที่คุณกำลังเจอนี้คู่บุญบารมีคู่แท้ของคุณนั้น เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณขอไว้ และเขาก็แล้วเขาก็อธิษฐานเช่นกัน และ ดี วาย นะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานกำลังที่จะนำพาให้คุณและเขามาพบเจอกัน มาได้มั่นหมายวางแผนอนาคตร่วมกัน ใน timing จังหวะที่ใช่ของชีวิตแบบลงตัว แบบที่ไม่มีใครมาขวางกัน นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการ test นะคะ จาก ดี วาย ของคนทั้งคู่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ถูกกำหนดมาแล้ว คู่บุญบารมีก็คือคู่บุญบารมีที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมั่นหมายแต่งงานเป็นไปทางที่ควรจะเป็น เพราะแต่ละคู่นะคะ ในการเดินทางของความรักความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันนะคะ บางคู่ก็ไม่ได้มีเรื่องของการตังเลความคิดมากความห่างอะไรกันเลยนะคะ บางท่านก็มีเรื่องของความดราม่าการทะเลาะไม่เข้าใจงอนกันเกิดขึ้นแล้วก็กลับมา แต่อย่างไรแท้ อย่างไรเสียคู่แท้คู่ชีวิตคู่บุญบารมีที่จะอยู่ด้วยกันจน แก่จนเฒ่าจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ก็จะต้องต้องผ่านอะไรกันมาอย่างมากมาย แต่สุดท้ายก็ต้องมีการมั่นหมายวางแผนอนาคตร่วมกัน เพื่อที่จะได้แต่งงานโยกย้ายนะคะ เพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ตาม คู่ของตัวเองไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกๆท่านประสบความสำเร็จ พบเจอความรักคู่แท้คู่ชีวิต ที่ดีๆแบบนี้มั่นคงอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า จนกระทั่งวันสุดท้ายแยกจากกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ